มันมีความสุขและสนุกมากๆ นักแข่งหน้าใหม่นะครับในทีม Honda โรงงานออกมาเปิดเผยนะครับว่ามีความสุขมากๆกับโปรแกรมการทดสอบที่มาเลเซียในไม่กี่วันที่ผ่านมา โจอันเมียยืนยันเลยนะครับว่าการพัฒนาของเครื่องยนต์ของ Honda นั้นยังห่างไกลมากๆนะครับถ้าหากว่า Honda จะเปรียบเทียบกับดูคาติและอย่างยิ่งเลยกับทีมเอพิเลียและยังคงยืนยันนะครับว่าการทำงานของมาร์ค มาร์เกซเป็นการทำงานที่หนักมากๆกับการทดสอบในมาเลเซียที่ผ่านมา นอกจากนี้นะครับโจอันเมียนั้นยังเปิดเผยอีกนะครับว่าการทำงานของ Honda ยังมีรูปแบบที่คล้ายกันกับของ Suzuki ในเมื่อตอนที่ Suzuki นั้นยังทำการแข่งขันนะครับในรายการ MotoGP และมันก็ทำให้นักแข่งหน้าใหม่คนนี้นะครับสนุกกับการทำงานกับ Honda มากๆเลยนะครับโจอันเมียยืนยันนะครับว่าเป้าหมายเดียวกับการทดสอบของ Honda ในมาเลเซียนั้นคือการไล่ปิดช่องว่างที่เป็นจุดอ่อนของตัวแข่งอย่าง RC 213V นะครับไม่ว่าจะเป็นการทำเวลาต่อรอบนะครับระบบอิเล็กทรอนิกส์และแอโรไดนามิกนะครับรวมไปถึงความ balance ของ RC 213V ที่โจอันเมียยังยอมรับอีกนะครับว่าที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นนะครับอยากจะทำให้มันเสร็จสิ้นกับการทดสอบที่มาเลเซียเลยแต่โจอันเมียก็ยังยอมรับนะครับว่าทีมงานนั้นไม่สามารถทำงานที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นให้จบลงที่มาเลเซียได้นะเพราะว่างานมันเยอะจริงๆและก็ต้องหอบงานเหล่านี้นะครับไปทำต่อกับการทดสอบในโปรตุเกสนะครับกับการทดสอบในครั้งต่อไปที่จะเกิดขึ้นก่อนการแข่งขันในรายการ MotoGP นะครับนอกจากนี้นะครับโจอันเมียนั้นยังออกมาให้ความเห็นด้วยนะครับเขาบอกไว้ว่าการทดสอบในมาเลเซียที่ผ่านมาผมมีความสุขมากๆครับผมได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างนะครับกับการทดสอบและการทำงานกับทีมงาน Honda ผมสามารถควบคุมรถของ Honda ได้มากขึ้นนะครับในสไตล์การขับขี่รถที่แบบ RC 213V เป็นนะครับและผมก็ยังสนุกกับการทำงานในรูปแบบของ Honda มากๆครับอย่างที่ผมได้บอกไปผมสามารถควบคุมรถของ Honda ได้มากขึ้นและผมก็สนุกกับการทำงานแบบนี้มากครับ และเมื่อผมสนุกกับการทำงานมันก็ทำให้ผมมีความสุขกับการทำงานการที่ผมเพิ่งรู้จักรถของ Honda จริงๆในเวลาเพียงแค่3วันและสามารถควบคุมรถได้ขนาดนี้ผมบอกได้เลยครับว่าผมพอใจกับการทดสอบมากๆผมมีความก้าวหน้าในการทำงานและถ้าพูดถึงเรื่องของเครื่องยนต์ บอกได้เลยครับว่าเครื่องยนต์ของ Honda นั้นยังห่างไกลทีมดูคาติมากๆเผลอๆแล้วเครื่องยนต์ของ Honda นั้นยังตามเครื่องยนต์ของทีม Aprilia ด้วยซ้ำไปและถ้าผมกับมาร์ค มาร์เกซสามารถพัฒนาให้ทันทีมดูคาติได้ผมจะมีความสุขมากกว่านี้ครับการทำงานของผมที่ผ่านมาคือการทำงานอย่างละเอียดอ่อนกับการทดสอบในมาเลเซียเริ่มจากการให้มาร์ค มาร์เกซนั้นลงทำการทดสอบรถถึง4คันที่ทีมงานนั้นเตรียมเอาไว้ให้การทำงานของผมกับ Honda มันดีมากๆครับมีคนรับฟังผมมากมายถ้าจะเปรียบเทียบกับตอนที่ผมนั้นยังทำงานอยู่กับ Suzuki ถือว่าการทำงานของ Honda มันเป็นการทำงานที่ดีมากๆครับ และผมก็มีความสุขมากๆ ผมพูดคำว่าความสุขบ่อยมากๆเลยนะครับ และก็ดูเหมือนว่าโจอันเมียนั้นจะมีความสุขมากๆจริงๆนะครับ จากการที่พูดคำว่าความสุขและความสนุกนั้นพูดบ่อยมากๆเลยนะครับกับการให้สัมภาษณ์ ก็ต้องแสดงความยินดีกับโจอันเมียด้วยนะครับที่สามารถปรับตัวให้เข้ากับ RC 213V ได้เร็วขนาดนี้นะครับ และก็หวังว่าจะสามารถขับขี่ RC 213V ในสนามได้อย่างคล่องแคล่วและปราดเปรียวนะครับ เพื่อที่เป็นผลงานของตัวโจอันเมียเอง และการที่จะได้อยู่ในทีม Honda โรงงานแบบนี้ต่อๆไปนะครับ และก็ต้องมาจับตาดูนะครับว่าอเล็กซ์รินกับโจอันเมียนั้นใครจะไปได้ดีกว่านะครับ อาจจะมีการสลับที่ระหว่างโจอันเมียกับอเล็กซ์รินก็อาจเป็นไปได้นะครับ ถ้าหากว่าอเล็กซ์รินนั้นสามารถทำผลงานได้ดีจริง ๆ นะครับ มีผลงานที่ดีกว่าโจอันเมียแน่นอนนะครับ ว่าทีมโรงงานนั้นก็จะต้องดึงไปนั่งเก้าอี้ทีมโรงงานอย่างแน่นอน ครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในช่องของผม ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ